คนวันจันทร์วันศุกร์ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะแต่คนวันศุกร์กับวันอาทิตย์โดดเด่นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจเปรมมาพยากรณ์ปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะคะเช็คดวงรายสัปดาห์กับอาจารย์เปรมากรทำนายดวงประจำวันที่ 4 ตุลาถึง 10 ตุลา 2564 ก่อนจะไปเช็คดวงกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานนะคะ สำหรับดวงของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้เรามาดูกันเลยนะคะในช่วงสัปดาห์นี้การงานของคุณ คุณอาจจะต้องคอยแก้ไขปัญหาในที่ทำงานเพราะอาจเกิดจากความผิดพลาดของคุณเองหรือเพื่อนร่วมงานก็ได้สำหรับด้านการเงินช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่ยังต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นพอสมควรสำหรับเรื่องความรักในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าคุณเป็นคนโสดคุณอาจจะมีข่าวดีนะคะอาจจะมีคนมาเกาะมาแกะหรือมาจีบคุณได้สำหรับเรื่องสุขภาพในช่วงสัปดาห์นี้ต้องระมัดระวังตัวเองหน่อยนะคะอย่าปล่อยให้อ้วนหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเลือดหรือความดันได้ ในเรื่องโชคลาภในสัปดาห์นี้ยังไม่มีนะคะเลขมงคลได้แก่ 3 7 1และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับคนเกิดวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้ คุณอาจจะต้องเตรียมตัวหรือวุ่นวายหน่อยนะคะเพราะงานของคุณโปรเจกต์ใหม่ๆหรืองานใหม่ๆกำลังจะเข้ามาคุณจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมกับการทำงานใหม่ๆนะคะสำหรับด้านการเงินคุณจะได้โอกาสใหม่ๆจังหวะใหม่ๆเหมือนกันอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาให้คุณได้หมุนหรือได้จับจ่ายใช้สอยกันในเรื่องความรักช่วงนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง กับคู่รักหรือคนรักได้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวไม่ว่าจะคิดจะอ่านจะทำอะไรนะคะในเรื่องสุขภาพช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาหรือการปวดกล้ามเนื้อ เรื่องโชคลาภช่วงนี้หมั่นขยันทำบุญหน่อยนะคะโชคลาภจะได้เปิด เลขมงคลได้แก่ 3 6 2 และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ ดวงของคนเกิดวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้ การงานโดดเด่นเลยทีเดียว คุณอาจจะได้รับมอบหมายงาน หรือคุณจะโชคดีกับการงานที่คุณได้ทำนะคะสำหรับเรื่องการเงินช่วงนี้ต้องระมัดระวังหรือวางแผนดีๆนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายสำหรับเรื่องความรักช่วงนี้ครื้นเครงดีค่ะ คนที่เป็นเพื่อนกันอาจจะตกหลุมรักกันเองนะคะ ในเรื่องสุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังหน่อย คุณอาจจะเป็นโรคปัจจุบันทันด่วน หรือโรคที่เคยเป็นอยู่แล้ว แต่มันอาจจะส่งผลในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภคุณอาจจะได้โชคจากเพื่อนหรือเพื่อนจะนำโชคมาให้ เลขมงคลได้แก่ 3 3 5 และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับดวงของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้เป็นที่น่ายินดีนะคะ ดีใจสำหรับคนที่ตกงานอยู่ หรือคนที่กำลังมองหางานใหม่อยู่ คุณจะได้รับโอกาส หรือจะมีคนเข้ามาชี้ทางให้คุณสำหรับเรื่องการเงิน ช่วงนี้เป็นช่วงการเงินที่โฟลว์ยังใช้จ่ายไปอย่างสะดวกคล่องมือ ในเรื่องของความรัก ก็ลงเอยกัน ตกลงกัน คนที่มีความรักอยู่แล้วก็จะมีความรักที่ดียิ่งขึ้น ในเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหน่อย เพราะคุณอาจจะได้มีโอกาสไปพบแพทย์ แต่เรื่องนี้ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ ในเรื่องโชคลาภช่วงนี้ยังไม่มี เลขมงคลได้แก่ 5 8 8 และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันพฤหัสในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับดวงของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ คนที่ทำงานสีเทาต้องระมัดระวังหน่อยนะคะสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศเหมือนกัน คุณอาจจะได้รับการเปิดเผยสำหรับเรื่องที่คุณปิดบังซ่อนเร้นอยู่ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ ในด้านการเงินช่วงนี้ยังหมุนโฟลว์อยู่นะคะ ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้เขาบอกว่าคนรักอาจจะห่างเหินหน่อย แต่ความจริงแล้วเขาอยากได้เวลาเป็นการส่วนตัวมากกว่า ในเรื่องสุขภาพช่วงนี้ไม่มีอะไรนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภคุณอาจจะมีโชค หรือคนจะเอาโชคมาให้คุณ ช่วงนี้หมั่นขยันทำบุญหน่อยนะคะ เลขมงคลได้แก่ 3 0 7 และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับดวงของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้การงานของคุณคุณอาจจะต้องมีการเดินทางถึงจะประสบความสำเร็จหรืองานที่จะต้องโยกย้ายสถานที่หรือคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้โยกได้ย้ายหรือเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานก็ได้นะคะสำหรับเรื่องการเงินในช่วงสัปดาห์นี้จะมีคนคอย support ในเรื่องการเงินนะคะ สำหรับเรื่องความรักช่วงนี้ถ้าอยู่ไกลกันคุณอาจจะต้องใช้โลกโซเชียลให้มากยิ่งขึ้นในการที่จะติดต่อหรือสานสัมพันธ์รักกันนะคะในเรื่องสุขภาพช่วงนี้อย่าไปเครียดอย่าไปกลุ้มทำใจสบายๆเพราะปัญหาทุกอย่างมีทางออกนะคะ ในเรื่องของโชคลาภช่วงนี้คุณไม่ต้องไปเสี่ยงเยอะเพราะเขาเรียกว่าโชคมีแต่กำบังเพราะฉะนั้นต้องหมั่นขยันทำบุญหน่อยนะคะเลขมงคลได้แก่161และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันเสาร์ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ สำหรับดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้การงานของคุณต้องระมัดระวังหน่อย ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีการโยกย้ายแบบกะทันหันหรือคุณอาจจะเคยย้ายงานมาแล้วเขาเรียกว่าอาจต้องย้ายซ้ำซ้อน สำหรับเรื่องการเงินช่วงนี้มีเรื่องให้ต้องคิดต้องเครียดต้องกลุ้มหน่อยนะคะในเรื่องความรักช่วงนี้ดีไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ สุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังเช่นกันอาจจะมีโรคที่เกิดจากการกระทำของคุณเองหรือคุณไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพนะคะ แต่สำหรับเรื่องโชคลาภต้องขอแสดงความยินดีช่วงนี้คุณมีโชค คนรักอาจจะนำโชคมาให้ เลขมงคลได้แก่ 8 1 4 และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ และทั้งหมดนี้คือดวงของคนเกิดทั้ง7วันในระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 ตุลา 2564 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทีมงานนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ